ทราบครับวันนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรานะครับ ได้ รับข้อมูลนะครับว่ามีการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับ ทางคอมพิวเตอร์นะครับ
มา ร้องทุกข์ที่ที่เรามาร้องเรียนที่ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางก็เลย นัด นัดกับน้องฟ้าใสให้มาในวันนี้ครับ เราได้ ได้ ได้พิจารณาในเรื่อง เคสของน้องฟ้าใสแล้วนะครับก็เลยให้ทางปอท นะฮะ กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย เป็นผู้ ผู้สอบปากคำเดี๋ยวจะให้น้องจะสอบปากคำ น้องฟ้าใสเลย แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราปรากฏอยู่ในสื่อโซเชียลเนี่ย มันเป็นมันเป็นความผิดในฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมาย อาญามาตราสามสองแปดนะครับยังไม่เข้าพรบคอมพิวเตอร์ แต่เราจะให้ พนักงานสอบสวนของปอทเนี่ย ทำการสอบปากคำ แล้วก็จะประสานกับท้องที่นะครับเราจะทำหนังสือความหน้าจากที่ไป
แล้วก็ มอบคดี ในการหมิ่นประมาทนะคะบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ มีข่าวที่เป็นเท็จที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงค่ะที่ ออกมาแล้วก็ฟ้าใส ได้รับความเสียหาย ก็เลยวันนี้เลยมาร้องทุกข์ค่ะ
คือ ที่ <clears throat> น้องเดินทางความเสียหายจากการหมิ่นประมาททางการโฆษณาเนี่ยนะคะมันมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลานะคะแล้วเมื่อเราชี้แจงความจริงบางอย่างไปก็ยังไม่มีสื่อบางสื่อที่ที่ลงเนี่ยนะคะยังไม่ได้ลบข้อความที่หมิ่นประมาทน้องออกก็คงจะต้องทำให้เป็นคดีเพื่อที่ว่าอย่างน้อยจะใช้อำนาจทางกฎหมายไปให้เขาลบข้อความที่ทำให้น้องเสียหายค่ะ
แล้วเขาบอกว่าหนูเป็นนางงามลวงโลก หนูโกหก หนูแบบพฤติกรรมที่ไม่ดี มีหลากหลายคอมเมนต์นะคะที่เป็นสิ่งที่ไม่จริง แล้วมันทำให้หนูเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิด จนมีสื่อนะคะที่เอาข้อความนั้นไปโพสต์ ถ้าเกิดมีคน เห็นนะคะในไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะคะ ถ้าเกิด search แค่นางงามลวงโลก ก็จะขึ้นชื่อว่าฟ้าใสเลยค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง และมันกระทบถึงการงานแล้วก็อีกหลากหลายอย่างนะคะ มีบางคนที่ที่โพสต์ถึงคุณพ่อคุณแม่ของฟ้าใสด้วยนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณพ่อคุณแม่ของฟ้าใส โดยเฉพาะคุณแม่ที่อ่านภาษาไทยได้ คุณพ่อก็จะคอย Google Translate คอย translate ในในเพจก็จะพอทราบบ้าง แต่คุณแม่จะจิตตกเหมือนกัน เพราะว่าทำไมถึงพูดถึงลูกสาวในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ทำไมถึงกล่าวหาถึงคุณแม่เป็นแบบนี้ แล้วมันทำให้ กระทบหลาย ๆ ด้านค่ะ
สื่ออะไรจ๊ะสื่อเป็นสื่อออนไลน์หรือเป็นสื่อหลัก
ออนไลน์ค่ะ เบื้องต้นคือโพสต์ใน Facebook ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการแชร์ต่อในหลากหลายเพจ แล้วก็ถึงสื่อออนไลน์ด้วยค่ะ
สื่อ สื่อเหรอคะ มีหลายสื่อมากค่ะ หลายสื่อมากค่ะ ที่ที่โพสต์ต่อกันไปค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ไปร้องเรื่องกับปอทแล้วหรือยังแล้วทำไมถึงขั้นต้องมาร้องที่ปตทตรงนี้ครับ
ค่ะ เอ่อเดินทางไปที่ปอทแล้วค่ะ แต่ทีนี้ทางปอทก็แจ้งว่าก็คงต้องรอให้เขาโพสต์มาใหม่ถึงจะติดตามได้ แต่นี้ เอ่อตอนนี้วัตถุประสงค์ของฟ้าใสจริงๆ ก็คือต้องการให้สื่อหลักที่ลงค้างอยู่เนี่ยลบข้อความพวกนี้ค่ะ ก็คงทางทางปอทก็บอกว่าน่าจะต้องเป็นคดีขึ้นมาค่ะ
ทราบบุคคลต้นตอไหมบุคคลต้นตอที่โพสต์ในในในกลุ่มนางงาม
ไม่ทราบ ไม่ทราบ
ไป
ตอบ
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสอบสวนอยู่ค่ะ สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่า um, I'm in good hands.
กับพนักงานสอบสวนคุยกับทีมงานแล้วก็ เคสเนี้ยมันเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทครับเพราะว่ามีข้อความที่ทำให้น้องเขาเสียหาย แต่ในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เราได้คุยกันกับทีม พนักงานสอบสวนของเราแล้วก็คุยกับทีมทนายของน้องแล้วว่ามันจะไม่เข้าทางพรบคอมพิวเตอร์นะครับ งั้นเราก็จะ ต้องส่งเรื่องนี้ให้กับท้องที่เพื่อไปมันไปเข้า กฎหมายอาญาเรื่องของการหมิ่นประมาทมาตราสามสองแปดครับก็ต้องเป็นนะท้องที่แต่ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางที่ก็จะให้พนักงานสอบสวนปอทเนี่ยทำการสอบปากคำแล้วก็ แล้วก็จะส่ง เรื่องนี้ให้กับท้องที่แล้วเราจะตามให้นะครับเพื่อเพื่อจะให้ให้มันกระจ่างซะเมื่อมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยอันไหนที่เราจะประสานงานในการปฏิบัติกับหน่วยข้างเคียงได้ก็บอกแล้วที่นี่ก็เราเราเป็นหน่วยที่ให้การสนับสนุนอยู่แล้วอันไหนที่เรา ประสานได้เราก็จะประสานและติดตามคดีให้ ตรวจสอบ ในเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่ในที่ที่โพสต์เนี่ยเราก็จะ หาข้อมูลในทางโซเชียลให้ทางปอทก็จะรับไป ก็เลยต้องฝากเตือนด้วยนะครับว่าการที่เราจะแชร์ข้อมูลอะไรในออกไปในสื่อโซเชียลเนี่ยครับ เรารู้รู้จริงไม่รู้จริงรู้เท่าไม่ถึงการก็แล้วกันแต่เมื่อคุณแชร์ออกไปแล้วคลิกเดียวก็เปลี่ยนชีวิตมันมีความผิดนะครับถ้าทำให้ให้คนอื่นเขาเสียหายแชร์ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงผ่านทางคอมพิวเตอร์ออกไป มันก็จะมีความผิดงั้นก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนที่ที่สื่อ เรียกว่าเสพสื่อโซเชียลแล้วแล้วไปแชร์ต่อท่านต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะครับ
เพื่อที่จะสืบสวนสอบสวนดำเนินการนะครับให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็เป็นไปตามความขอบคุณมากครับ